เมื่อคืนผมฝันร้าย ผมฝันว่าเมียผมมีชู้ มันเป็นลางบอกเหตุชัดๆ น้อย เดี๋ยวนี้นะ พอมีชื่อเสียงหน่อย สวยหน่อย คิดจะมีคนอื่นเนาะฮะ
ช่วยเช็คหนังหน้ากูด้วย ติดแฮชแท็กสภาพนี้มึงคิดว่ากูยังจะมีชู้อีก นอนก็นอนอยู่กับมึงยี่สิบสี่ชั่วโมงไปไหนกับมึงก็อยู่ยี่สิบสี่ชั่วโมงมึงจะขี้มึงจะเยี่ยวกูก็อยู่กับมึงอย่างนี้เลี้ยงแมวก็เลี้ยงกับมึงแวะไปฉี่ข้างทางก็ไม่มีเลยเติมน้ำมันก็ยังอยู่กับมึงมึงจะให้เวลาไหนกูไปมีชู้ถามหน่อยนอกจากผิวที่นั่งหน้าที่ดีๆเนี่ย ดังก็ไม่มีตาก็ชั้นเดียวฟันก็เหลืองปากก็หมามึงยังจะให้กูไปมีชู้ได้อีกเหรอฮะ
ก็เมื่อคืนฉันฝันร้ายอ่ะ
แล้วใครจะเอากู
<laughs> ก็ฉันฝันนะทำไมฉันหึงเธอไม่ได้หรือไง ก็เห็นช่วงนี้หน้าเธอดูสดใส
ก็ใช่สิ <laughs> ทำบุญน่ะรอสวยชาติหน้าแต่ทำนมทำหน้าเดือนหน้าก็สวยแต่ทาครีมคืนนี้กูสวยเลยนะเช็ดตัวนี้ก่อนแล้วพอหลังจากนั้นก็นี่เลยค่ะทาตัวนี้ค่ะเดี๋ยวมาบอกว่ายี่ห้ออะไร ทาทุกคืน
<laughs> เขาทากันอย่างนั้นเหรอ
กูทาอย่างนี้ใครจะทายังไงก็เรื่องของมันมาคืนหนึ่งตื่นมาสวยเลยสวยแค่ผิวนะแกนจมูกกับตาสองชั้นน่ะไม่ได้ช่วยมึงไปหาหมอนู่น สวยปะล่ะ นอนก่อน <laughs>
ก่อนนอนน่ะ ฉันกลัวเธอปวดท้องไม่สบาย อ่ะฉันเอาข้าวปลาสลิดทอดมาให้กินก่อนนอน
ทำไม แม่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 อยากสวยอย่างเงี้ยสวยหวานแดงหน้าเทาๆปากแดงๆเพิ่งออกมาจากฟิลเตอร์เลยอะค่ะเหมือนเรื่อง TikTok อยู่ไงเมื่อคืนเนี่ยเราก็ทาตัวนี้เลยค่ะ Makne นะคะซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์มาร์คทาก่อนนอนนะคะทาหนึ่งวันก็สวยหนึ่งวันทาสามวันก็สวยสามวันแต่ทาห้าวันไม่ต้องทานะคะเพราะว่าอะไรคะ ทาจันทร์พุธศุกร์ก็ได้สัปดาห์หนึ่งเขาให้ทา หนึ่งถึงสาม ครั้งเท่านั้นดูสิคะหลังจากทาปุ๊บก็หน้าใสแล้วค่ะมันเบอรี่โยเกิร์ตนะคะ Sleeping Mask ทำไมต้องอ่าน ยาวชิบหายอ่านไม่ออก <laughs> พอทาตัวนี้เสร็จใช่ไหมคะจะมาใช้ตัวนี้กันด้วยทาก่อนแต่งหน้านะคะก็คือเช็ดทำความสะอาดใบหน้านั่นเองนะคะมันชื่อว่า So Juicy Yogurt Cleansing Water ทำความสะอาดผิวก่อนแต่งหน้าและก่อนนอนนะคะแล้วก็ค่อยทา Makne Sleeping Mask ตัวนี้ไปนะคะดูสองตัวนี้น่าจะขาวใสค่ะแม่อยากได้อะไรที่ดีๆอะค่ะแต่ไม่แพงอะค่ะ จัดไปแล้วนะนี่ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์เช็ดและก็บำรุงผิวนะคะอ่านี่ทำความสะอาดได้ล้ำลึกเลยนะคะเพิ่มความชุ่มชื้นไม่ทำร้ายผิวด้วยช่วยลดการสะสมของแบคทีเรียเห็นไหม MadamPam มีสิวเล็กๆอยู่เพราะว่าช่วงนี้ออกไปข้างนอกไม่แต่งหน้าไงพอไม่แต่งหน้าอ้าวทำไมเป็นสิวละแม่แพ้แม่ ดก็เช็ดไปนะคะโดยการลูบออกค่ะแล้วตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่มาจากโยเกิร์ตเกาหลีน้ำดอกกุหลาบบัลแกเรียใครที่มีปัญหาบอกว่าใช้สบู่แล้วหน้าแห้งหน้าตึงหน้าแบบว่าเหี่ยวยับย่อนยุยี่ก็นี่เลยค่ะโซจุย Cleansing Yogurt Water ค่ะราคาแค่สองร้อยเก้าสิบบาทไม่ขายขายแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทโอ้โหสวยไม่ไหวนะคะเช็ดไปถึงคอเลยค่ะครีม Sleeping Mask ตัวนี้และก็ที่สำคัญนะคะนี่เช็ดหน้าทำความสะอาดเนี่ยทำให้ผิวเราขาวสว่างใส bright และก็สีผิวสม่ำเสมอปังปุริเยไม่ไหวนะคะแม่ขาไปตามหาได้ที่ไหนคะ MadamPam อ่ะก็ที่แฟนเพจของ Makne นะคะและก็ Shopee Lazada ค่ะมีขายแน่นอนค่ะสวยจริงไม่จริงไม่รู้นะคะแต่ที่รู้ๆคือผัวหึงไม่ไหวกูเป็นคนสวยนะคะสรุปคือมีผัวคือสวย <laughs> เขาซื้อฉันแล้วเราใช้รองพื้นนะคะที่ขาวกว่าหน้าหนึ่งเบอร์นะคะอย่าใช้ถึงสองเบอร์เพราะมันจะเริ่มเทาหนักกว่าเดิมนะคะหน้ามันมากค่ะแม่หน้ามีปัญหาเราก็ต้องใช้กับพระประจันฟูกอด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 ไปนะคะให้อยู่บนหนังหน้านะคะ
อ่ะเอามาให้แล้วสตรอเบอรี่ชีสเค้ก
แกะหลอดให้ด้วยสิ
<laughs>
มึงรักกูจริงหรือเปล่า
ซื้อให้ก็ซื้อให้เดินไปเอาให้ก็เดินไปเอาให้จ่ายให้ก็จ่ายให้ยังจะด่าอีก
ก็ทำมาให้เอานมก็ทำมาให้เล่นมึงจะเอาอะไรอีกช่วยกูจ่ายไหมก็ไม่จ่ายหน้ากูตึงขนาดนี้เนี่ยถามว่ามึงช่วยจ่ายไหมก็ไม่จ่ายสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของกูบ้างหรือยัง
<laughs> ได้ ได้เลยสมแล้วที่เธอเป็นพระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์
อ่ะเมืองทิพย์ต้องพังแน่เพราะกูสั่งซื้อปลาเค็มมาแล้ว <laughs> เมื่อวานแม่หญิงลีนะคะทักมาค่ะลูกแพมลูก MadamPam ถามว่าทำไมคะแม่อ๋อ วันนี้มีปลาอินทรีทอดปิดปลาอินทรีเค็มนะลูก เป็นแฟนคลับ MadamPam ได้ไงไม่รู้ว่า MadamPam เป็นความดันเอาให้กูตายไปเลยใช่ไหมให้ไตพังไปเลยใช่ไหมแม่ <laughs> แล้วใครที่หน้ามันเนี่ยมันก็เป็นสาเหตุของการเกิดสิวเราก็มาใช้รองพื้นต่อทาคอไปด้วยแบบ feel ว่าหน้าก็พอคอไม่ต้องหยุดก่อนนะคะอยากใช้เหมือนแบบฟิลเตอร์ไงอยากหน้าเทาๆใครอยากได้พระประจันฟูกหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะสติกเกอร์ตาสองชั้นเท่าไหร่คะสามร้อยบาทค่ะขาวพอแล้วยัง cushion ที่ขาวชิบหายขาวได้อีกซึ่งอันนี้เป็นเบอร์ดำสุดของแบรนด์เขาแล้วการทาหน้าขาวๆอย่างนี้เนี่ยมันไม่ได้ปกปิดนะคะถ้าอยากจะปกปิดเนี่ยให้ใช้สีเข้มกว่านี้และหน้าเราเนี่ยทำไมไม่มีรอยสิวรอยด่างดำคะก็เพราะเราใช้มาร์กแน่นะคะมาร์กมักเน่ อ่านยากชิบหาย <laughs> มักเน่ Sleeping Mask นะคะรวมถึง Cleansing ของมักเน่ด้วยนะคะใช้เสร็จปุ๊บเนี่ยขาวสว่างใสเลยใครจักระแล้ดำเนี่ยเอาไปทาจักระแล้ก็ได้นะคะถ้ามีปัญญา Sleeping Mask ตัวนี้เนี่ยมันช่วยอะไรบ้างลดเลือนรอยด่างดำนะคะรอยคล้ำจากสิวหรือฝ้าทำให้หน้าเนี่ยสว่างใสเหมือนกับได้พักผ่อนหลับไปแล้วสิบสองชั่วโมงเต็มอิ่มตื่นมา fresh สดชื่นมันหายใจทางเหงือกทางผิวรอยดำๆด่างๆเนี่ยมันก็จะหายไปนะคะแล้วก็ทำให้หน้าเนี่ยสว่างขึ้นแต่ถ้าอยากให้คอขาวด้วยเนี่ยกรุณาทาคอด้วยนะคะอ่ะอันนี้เนี่ยดีจริงค่ะราคาเต็ม ห้า ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ แต่ถ้าซื้อในวันนี้อยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นหน้าคุณก็จะสวยจะใสนะคะ แล้วก็ผัวก็จะห่วงแบบนี้นะคะ เห็นปะล่ะ ใครบอกว่ากูสวยเหมือนผี
ใช้มาร์กเน่อันเนี้ยดีแล้ว
ทำไม
ถ้าใช้มาร์กเน่ที่ผลิตจากหัวสิวขึ้น
โอ้ย คุณเห็ดคุณราไปเลยนะคะ <laughs> ซื้อไปเลยนะคะ มักนี่ สาวๆหลายคนก็อยากขาวมันอยู่ในแอปใช่ไหมล่ะ แล้วก็สาวเกาหลีแล้วหนึ่ง <laughs> ฮีดำปึ๊ด <laughs> นางสาวฮีดำปึ๊ดนะคะ แล้วก็มาร์กเน่เนี่ยเราจะบอกไว้เลยว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่เราชอบใช้อีกหนึ่งตัวและก็ราคาเบาๆนะคะ ใครที่บอกว่าหน้ามันใช้ซีรั่มใช้ครีมใช้นู่นใช้นี่แล้วหน้ามัน ก็หันมาใช้ตัวนี้นะคะ วันนี้เรามาใช้แป้งฟราน เซนนะคะ คอทาก็ทาไม่ทาก็เรื่องของมึง <laughs> Shopee Lazada เนี่ยไปหาซื้อกันนะคะ หน้าก็พอคอไม่ต้องหน้าขาวไว้ก่อน ใครสอนบอก MadamPam สอน MadamPam ขาหน้าขาวขนาดนี้แต่งหนาขนาดนี้เนี่ยจะสวยเหรอคะ แล้วที่ชีวิตจริงมึงอยู่เนี่ยมึงคิดมึงสวยเหรอ ถ้ามึงสวยมีผัวมึงไปหมดแล้ว <laughs> ไม่ต้องมาถามกูหรอก หาผัวยังไงคะ MadamPam อ่ะก็หาผัวยังไงก่อนอื่นเนี่ยไปหา sleeping mask มาใช้ก่อน แล้วก็นี่ cleansing water นะคะของมักเน่ถ้ามึงหาดีได้ผัวมึงก็หาได้ไม่ยากแล้วแหละ แล้วเราก็เริ่มจะพอก็เพราะว่าหน้าเราเนี่ยเริ่มเทาเหมือนแบงค์พันแล้ว สวยแพงแบบแบงค์พันนี่ค่ะแปรงหกชิ้นเก้าร้อยบาทที่ MadamPam ขายนะคะ มีขายเพราะมักเน่ไหมคะ มีขายที่อื่นไหมคะ มีขายที่นั่นไหมคะ มีขายที่นี่ไหมคะ ซื้อที่กูได้คนเดียว Shopee Lazada กูไม่ขายมีอะไรไหมเออ ขนสัตว์แท้นะคะ เป็นแปรงขนน้ำมอยช้างแมมมอสอ่ะคำว่าเข้มมากของ MadamPam คือเข้มจริง ๆนะคะ อันนี้คืออ่อนแล้วแต้มหัวล้านไปด้วยนะคะ เพราะว่าในแอปเนี่ย มันก็จะมีบีบนงบีบหน้าให้เล็ก soft soft ใสๆละมุนละไมเป๊ะปังอลังนีอ่ะแล้วก็ปัดไปนะคะ ปัดให้ฟุ้งๆค่ะ แกนจมูกคุณก็ต้องมีแอปเนี่ยมันช่วยเราได้แต่เรื่องผิวนะคะ แกนจมูกก็ต้องมีนะคะ ตั้งแต่ใช้แอปนะ หลายคนบอกว่าจำ MadamPam ไม่ได้เลย <laughs> กูงงมากมีแฟนคลับขอถ่ายรูปลงปุ๊บแฮชแท็ก MadamPam เพื่อนถามใครคะ MadamPam ไง ตัวจริงกูเจอเขาไม่ได้อย่างนี้นะ อืม ก็ใช้แอปจนกูจำกูไม่ได้เลยนะคะ แต่งหน้าไปเนี่ย กูเหลือแต่รูจมูกสองรูเบลอไปหมด <laughs> นะคะ สภาพผิวดีเนี่ยมันก็มีชัยไปกว่าครึ่งนะคะ มักเน่ตัวนี้เนี่ยแพมชอบไหมชอบมากนะคะ เป็น sleeping mask ที่เราไม่จำเป็นจะต้องทาทุกคืน ทาสัปดาห์ละครั้งก็ได้ หรือว่า หนึ่งถึงสาม ครั้งก็ได้เช่นเดียวกันแต่อย่า สาม วันติดรวดนะคะ ขอวันเว้นวันอะไรอย่างนี้ feel นั้นดีกว่า พอบำรุงด้วยความเข้มข้นนะมันก็จะทั่วถึงเร็วขึ้น มันจะซึมเข้าสู่ผิวชั้นใน มันจะทำให้หน้าเราเนี่ย สว่างกระจ่างใส ใช้ไฮไลท์สว่างสีขาวได้อีก ถ้าเกิดว่าหน้าเราผิวไม่ดีจริงเนี่ย ทาหนาขนาดนี้หรือขาวขนาดนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นตะปุ่มตะป่ำนะคะ หน้าเราเนี่ยก็จะไม่เรียบเหมือนถนนลูกรังนะคะ เฮ้ยแต่งยังไงให้สวยเหมือนกับในแอปไปที่ไหนเนี่ยคนก็ทักว่าตัวจริงสวยมาก ถ้าเกิดว่าไม่สวยจริงเนี่ยคุณวิทย์เขาไม่เอาทำเมียหรอก <laughs> หลายคนเขาบอกว่าอุ้ยผู้ชายโง่เนาะมาเอามึงทำเมีย อย่าด่าว่าเขาโง่เลยเขาฉลาดนั่นแหละที่ไม่เอามึงอะเป็นเมีย <laughs> มาทำไม
ตราบใดที่กียังใช้ได้ไม่มีคำว่าโง่หรอกจ้ะ
แต่หลวมนะ และในแอปนะคะ ผู้หญิงแบบตาเบอร์เบอร์ฟุ้งๆ คิ้วเนี่ยก็จะอ่อนๆ ใช้คิ้วสีน้ำตาลอ่อนปัดไปนะคะอ่าปัดไปอย่างนี้แอปจีนทั้งหลายหรือว่าแอป TikTok ทั้งหลายเนี่ยเขาก็จะแบบว่ามีคิ้วบางๆจางๆกันนะคะ คิ้วก็จะไม่ดำดำอย่างเดียวคือลูกตากับรูจมูกนะคะ แล้วใครที่อายุ สามสิบ up ขึ้นไปเนี่ยแพมขอแนะนำเลยว่าควรใช้อย่างยิ่งนะคะ ทั้ง Sleeping Mask และก็ Cleansing ของ Makne นะคะ หาซื้อได้ง่ายนะคะ ไม่ว่าจะใน Shopee หรือ Lazada หรือไปที่แฟนเพจของเขาได้เลยนะคะ บอกไว้แล้วว่าของดีมีอยู่จริงและราคาเนี่ยเบามาก ถ้าล้างหน้ามาเนี่ยเขาก็ไม่คิดว่าเป็นศพเหมือนมาดามนะคะ คือผิวสวยหมดค่ะที่เหลือ <laughs> ใช้ลิปสติกปัดแก้มมันก็จะต้องฟุ้งๆไงทาไปแล้วพอหลังจากนั้นใช้สีชมพูผสมนิดนึง ดูท่าว่าสีน้ำตาลอย่างเดียวมันน่าจะไม่รอดหมู MadamPam ฟาดขนาดนี้เลยเหรอ มึงเคยเห็นไหมแอปน่ะแอปอะว่าจะไม่อ่อนจังเลยอะอ่ะทาไปถึงหางตาเลยมึงอ่ะทาไป มันไม่ได้ทาเลยว่ะ <laughs> ตัวนี้เนี่ย Makne เนี่ยเราสามารถใช้ทาใบหน้าเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นระหว่างวันได้เช่นเดียวกันนะคะทาตอนกลางคืนแล้วผิวจะกักเก็บน้ำแล้วก็ทำให้หน้าเราเนี่ยผ่อนคลายเหมือนได้สปา ถามว่าสปาอะไรจ๊ะสปาตีนเหรอคะไม่ใช่สปาหน้านะคะทาแล้วเนี่ยรู้สึกสวยและก็สดชื่นตื่นมาสวยเลยเคยรู้สึกไหมเออแล้วก็ตัวนี้ค่ะเช็ดหน้าก่อนนอนนะคะ Makne นะคะโยเกิร์ตนะคะผสมกับน้ำดอกกุหลาบซึ่งทำให้หน้าเราเนี่ยรู้สึกชุ่มชื่นอยู่ตลอดเวลาแต่ไม่มันนะคะโอ้ยทาสีอ่อนๆแล้วรู้สึกไม่มั่นใจเลยอะไหวไหมไหวไหมอาจจะบุกนิดนึง อ่ะได้อยู่ เราก็ใช้ลิปสติกอันเดิมเนี่ยแหละทาไปที่เปลือกตาตาเราต้องไม่คมนะคะคมปุ๊บเนี่ยจะไม่เหมือนแอฟสวยไม่หยุดฉุดไม่อยู่สวยยันผัวหวงก็ใช้พู่กันเนี่ยทาลิปสติก กลับด้านผิด อ่าทาไป ใช้เนี่ยอายแชโดว์สีที่แบบว่าตุ่นๆเน่าๆส้มๆเนี่ยแหละอ่าทาหัวทาหางนะคะอ่าแตะไปบริเวณหางตาและหัวตาแต่ไม่ต้องทาถึงหัวนม <laughs> ฟุ้งไปเลยค่ะฟุ้งไปถึงคิ้วเลยค่ะอ่าใกล้เคียงอืมและหลังจากนั้นใต้ตาก็เช่นเดียวกันค่ะทาไปค่ะอ่าเราจะไม่เน้นสีดำนะคะเราจะเน้นสีดำแค่ขอบตาพออ่าใช้อายแชโดว์ที่มีสีส้มๆทองทองเงาเงานะคะที่เป็นประกายประกายนะคะอ่าทาไปที่เปลือกตาฉ่ำๆนะคะให้มีความเงาทาสีเดียวเดี๋ยวเขาคิดว่าเราแต่งหน้าไม่เป็น <laughs> แต่งหน้าแบบอวดฉลาด <laughs> ล่าสุดมีคนถามว่า MadamPam อะกับอิงฟ้าเหรอใครสวยกว่าอ่ะก็อิงฟ้าสิก็เด็กกว่าสวยกว่ากูก็ไม่ได้ว่าอะไร ติ่งอิงฟ้ามาบอกว่า MadamPam กับอิงฟ้าเหรอโถ MadamPam นะกูก็เลยถามไปทำไมคะกูไม่สวยเหรอนะอยู่เป็นโอ้ยแม่สวยค่ะ <laughs> ดูทุกวันค่ะนะ อยู่เป็น ใครที่มีปัญหาเรื่องกับผิวพรรณต่างๆนานาเนี่ย sleeping mask ตัวนี้ตัวเดียวเนี่ยก็สามารถช่วยให้คุณเนี่ยสวยได้เช่นเดียวกันนะคะเพราะผู้หญิงกับความสวยเนี่ยมันอยู่คู่กันนะคะหน้าก็พอคอไม่ต้องหน้าจะขาวหน้าจะเทาแต่อย่าให้ดำเท่ากับกีนะคะเพราะกีเนี่ยปิดไฟได้แต่หน้าคุณเนี่ยเปิดไฟเนี่ยต้องสว่างนะคะก็ต้องใช้มักเน่ค่ะ <laughs> ตาชีชีตาเฉียวๆเนี่ยมันก็เหมือนใส่ฟิลเตอร์ที่ไม่เหมือนเกาหลีนะคะเราไม่ได้แต่งหน้าแบบโทนสายฝอเราก็ใช้ glitter นะคะทาตาให้ห้อยๆเหมือนกับคนดวงตกอะค่ะ <laughs> feel หน้าแบบว่าง่วงๆนิดนึงอะใส่กากเพชรที่กลางตาอ่ะกลางตากลางใจนะถ้าเราสวยเราก็มีชัยไปกว่าครึ่งแล้วแหละแล้วยิ่งเรามีผัวด้วยเราก็ยิ่งสวยนะคะ <laughs> ยิ่งพระมหาเทวีเจ้าก็คือมีผัวก็คือสวยมากนะ dolly eye ก็ต้องมาแล้วถามว่าอายไหมไม่อาย <laughs> dolly eye มีไหมมีแต่ไม่อาย <laughs> ทำยังไงให้หน้าสวยนุ่มชุ่มชื้นใช่ไหมคะเราก็ใช้นี่ราคา sleeping mask ตัวนี้จะทำยังไงดีอะคะ MadamPam ถ้าเกิดว่าไม่ซื้อตัวนี้ก็ไปซื้อโยเกิร์ตแล้วก็มากวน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 แล้วก็ผสมผสมไบโอติกใส่สารอาหารให้เพียบพร้อมมึงก็ค่อยมาพอกหน้าทิ้งไว้สามวันแล้วค่อยล้างหน้านะคะถ้ามึงมีเวลาเหลือขนาดนั้นมึงก็ไปซื้อเถอะค่ะ <laughs> แต่ถ้าอยากง่ายนี่ใช้ตัวนี้เลยค่ะผลิตภัณฑ์มาร์คเน่นะคะอ้ายลูกลูก การทำงานฉันลำบากมากเพราะอีเมลพวกนี้อีมาเลยอีมาเลยอีมาเลยอยากขาวแบบนี้นะคะไม่อยากนี่สีอย่างนี้นะคะมันรามแพม <laughs> ก็ทาไปเลยสิคะก็มาทาปากก่อนระหว่างรอขนตาแห้งนะคะเราใช้คอนซีลเลอร์เนี่ยทาขอบปากไป อ่าแล้วพอหลังจากนั้นมันก็บังกล้องกู <laughs> ใช้อันนี้ละกันของรันทาข้างในก่อนค่ะให้ข้างในแดงๆทำไมไม่แดงล่ะ <laughs> เปลี่ยนสีเปลี่ยนสีอ่าร้อนในถ้าเกิดติดขนตาเนี่ยติดแบบธรรมชาติไหมคะแต่งหน้าก็อยากได้แบบธรรมชาตินะคะก็ถ้ามึงอยากได้แบบธรรมชาติมึงก็เอาธรรมชาติที่เป็นของจริงมึงก็ไม่ต้องแต่งถ้า MadamPam แต่งก็คือต้องแต่งให้สวยถ้าแต่งไม่สวยมึงจะแต่งทำไมเสียเวลานะคะท่านผู้ชมขาขนตาเนี่ยก็เลือกไปเลยค่ะธรรมชาติชาตินี้หรือชาติหน้าเลือกเอาแล้วกันมีได้อยู่สองแบบอ่ะเลือกขนตาแบบไม่ยาวมากเพราะว่าอะไรคะทำตาสองชั้นมาแล้วอ่าชะนีจีนมันทำได้กูก็ต้องทำได้หรอวะ อย่างน้อยๆผัวกูก็ต้องเห็นบ้างแหละ <laughs> ว่ากูพยายามขนาดไหน แต่เอาจริงๆนะโยเกิร์ตเนี่ยเราก็ใช้พอกหน้ากันมานานแล้วนะคะ ซึ่งมันมีจุลินทรีย์และแลคโตบาซิลลัสเหรอ <laughs> มันช่วยทำให้ผิวเราเนี่ยสุขภาพดีมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่อันนี้เนี่ยมาร์คเน่เนี่ยเขาเอามาสกัดมาเลยนะคะ สกัดส่วนผสมสำคัญเนี่ยมาไว้ในตัวเดียวนะคะ ซึ่งจะช่วยเพิ่มความชุ่มชื่นและลดเลือนริ้วรอยของคุณอย่างเห็นได้ชัดนะคะ เอาตรงๆนะหนึ่งสัปดาห์เนี่ยหน้าคุณก็จะเริ่มสวยขึ้นแล้วนะคะ แต่ถ้ายังไม่สวยเนี่ย ใช้เพิ่มต่ออีกหนึ่งสัปดาห์นะคะ <laughs> นี่นี่นี่สองตัวนี้นะที่แพมใช้นะคะ Sleeping Mask และ Cleansing Water ค่ะ เราก็มาใส่ไฮไลท์วาวๆนิดนึงนะคะ หน้าเราอ่อนไปไหมเนี่ย เพราะปกติเนี่ยหน้ามันจะขาวๆ แล้วก็แบบว่าแดงก็แดงไปเลยอ่ะอ่าสวยถึงดาวอังคารก็เรื่องของกู <laughs> แต่อยากถ้าสวยบนโลกมนุษย์ก็นี่เลยค่ะ ใช้มาร์กเน่สิคะ ใครอยากสวยหัวไม่เถิกเหมือน MadamPam อย่างนี้นะคะ ก็ใช้ Hair Shadow ค่ะ ของ MadamPam เนี่ยแหละค่ะ ใกล้หมดแล้วค่ะ ใกล้หมดอายุ <laughs> ไม่สำหรับรถนี้นะ ใครอยากซื้อก็รีบซื้อของใหม่มาแล้วนะคะ ของหมดอายุเราจะไม่เอามาขายนะคะ แต้มไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเองนะคะ เห็นผลชัดเจน วันเดียวรู้เรื่อง ไม่ต้องมานั่งรออยู่นะคะ ว่าเมื่อไหร่ผมมันจะงอก ผมมันจะยาว ผมจะดก มันจะดำอี MadamPam เนี่ยเคยกินยาปลูกผมไหมค่ะ กินขึ้นไปขึ้นมาเนี่ยกูอยากให้ขึ้นตรงนี้ สรุปมาขึ้นตั้งแต่คิ้วถึงหูเลย หลายปะล่ะอะไรที่สรรสร้างได้จินตนาการได้ เราก็จัดไปเลยสิคะ อย่ายอมแพ้ค่ะหนึ่งชิ้นสามร้อยบาทเท่านั้นนะคะ รีบซื้อรีบหารีบจ่ายกันมาเลยนะคะ ใครไม่จ่ายจะโดนสาปนะคะ ตอนนี้อีเมลบ้ามาอีกแล้วนะคะ ปาดเข้าไปเออดี ปาดไปลูกเออดี ปาดหนึ่งชิ้นสามร้อยบาทค่ะ Hair Shadow MadamPam นะคะ แต่ถ้าอยากหน้าสวยหน้าใสก็นี่เลยค่ะมาร์กเน่ค่ะ เอาละค่ะ เสร็จไปแล้วนะคะ เคล็ดลับความสวยที่ตื่นขึ้นมาก็สวยเลยด้วยมาร์กเน่ค่ะ ใครอยากได้มาร์กเน่มาร์กหน้าใสนะคะ ทาสัปดาห์ละ หนึ่งถึงสาม วันแค่นั้นก็สวยแล้วนะคะ ตื่นมาสวยเลยค่ะ และนี่ค่ะพร้อมใช้ทุกวันด้วย Makne Cleansing Water นะคะสองตัวนี้ที่ MadamPam เลือก ดีจริงใช้จริง มีขายหาง่ายยิ่งกว่าผู้ชายนะคะ นี่เลยค่ะสองตัวนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจหรือ Lazada Shopee รีบไปตามหากันเลยนะคะ ราคาเบามาก ตอนนี้กำลังจัดโปรโมชั่นลดราคาอยู่ รีบซื้อรีบตามหาไปรีบกันเลยนะคะ อยากให้ผัวห่วงแบบ MadamPam เหรออืมจัดไปเลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ มาร์กเน่คือดีแน่ ปัง